ตอนที่สามช่วยอาสะใภ้สามเร่งคลอด ขี้ริ้วขี้เหร่ ฉินหลิวซี ท่านสวยแล้วอย่างไรมันกินได้ไหมเล่าก็ยังถูกยึดบ้านอยู่ดีไม่ใช่หรือ นางฉินผู้เฒ่ากระแอมออกมาเล็กน้อยพลางกวาดตามองอนุวัน นี่มันใช่เวลามาทักทายโอภาปราศัยกันหรือ ไม่รู้ความ อนุวันหน้างอทันที จากนั้นนางฉินผู้เฒ่าจึงได้เอ่ยถามขึ้น พวกเด็กๆเล่า สะใภ้เซี่ยรีบเอ่ยตอบ อนุพานพาพวกเขาไปจัดแจงเรื่องที่อยู่หลับนอนกันแล้วเจ้าค่ะ ท่านแม่น้องสะใภ้สามนางเป็นอย่างไรบ้าง นางหันไปมองสะใภ้กู้ที่นอนอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าเห็นนอกเห็นใจ แม้ว่าปกติจะไม่ชอบท่าทีเชื่องช้าและประนีประนอมของสะใภ้กู้เท่าไรนัก แต่ตอนนี้ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทั้งยังได้ผ่านความยากลำบากมาด้วยกันแล้วจึงรู้สึกเป็นห่วงอยู่บ้าง ยังไม่คลอด สะใภ้หวังตอบกลับก่อนจะหันไปเอ่ยกับนางฉินผู้เฒ่า ท่านแม่ท่านออกไปอาบน้ำและดื่มน้ำขิงก่อนเถิดเจ้าค่ะ ปล่อยให้พวกเราอยู่ที่นี่ก็พอแล้ว ท่านแม่กับท่านป้าไปเถิดพวกท่านเปียกฝนกันทั้งคู่พวกเราดื่มน้ำขิงกันหมดแล้วตรงนี้ปล่อยให้พวกเราเฝ้าให้ก่อนชั่วคราวก็ได้เจ้าค่ะ อนุวันเอ่ย นางฉินผู้เฒ่าเดินไปที่เตียงลูกสะใภ้คนเล็ก เห็นนางร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดจึงเอ่ยขึ้นว่า สะใภ้กู้เจ้าก็อย่าร้องเสียงดังนักเลยเก็บแรงไว้หน่อยเจ้ายังต้องคลอดลูกถึงสองคนนะ สะใภ้กู้ลืมตาขึ้นเล็กน้อยน้ำตาร่วงขอบแววตาของนางมึนงงทั้งยังตื่นตระหนก ท่านแม่ข้านางฉินผู้เฒ่าเอื้อมมือไปปิดปากนางครู่หนึ่ง ไม่ต้องกลัวเจ้ายังมีพวกเราอยู่ นางหันไปมองฉินหลิวซีอีกครั้ง สั่งให้คนเตรียมน้ำร้อนเอาไว้ อ่างน้ำกรรไกรผ้านวมต่างๆด้วยหากเป็นไปได้ก็ให้เชิญท่านหมอามาด้วย เติมน้ำตาลทรายแดงลงในน้ำขิงอีก ตอกไข่ลงไปด้วยสองฟองให้อาสะใภ้สามของเจ้าเติมพลังหน่อย ถ้ามีโสมแผ่นก็ให้เตรียมไว้ด้วย นางกำลังวางแผนเผื่อไว้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด หากไม่สามารถเชิญหมอตำแยมาได้พวกนางก็จะทำคลอดกันเอง โชคดีที่แม้ว่าจะล่าช้าไปบ้างแต่ก็เชิญหมอตำแยมาได้ในที่สุด หลังจากตรวจสอบแล้วสีหน้าของหมอตำแยก็ดูย่ำแย่เล็กน้อย นางห่มผ้าให้หญิงตั้งครรภ์ที่กำลังรอคลอด จากนั้นจึงเดินไปหาฉินหลิวซี นางฉินผู้เฒ่ากำลังจะเอ่ยปากถามอะไร แต่กลับเห็นว่าหมอตำแยย่อตัวคำนับฉินหลิวซีเสียก่อน จึงตกตะลึงไปเล็กน้อย คุณหนูใหญ่ฮูหยินผู้นี้ยังไม่ครบกำหนดคลอด แต่กลับมีเลือดออกและน้ำเดินแล้ว ปากมดลูกก็ยังไม่ขยายข้าเกรงว่าจะต้องให้ยาเร่งคลอด อีกอย่างยังจะต้องเตรียมการบางอย่างไว้ด้วย ขอให้คุณหนูใหญ่ชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ ฉินหลิวซีกลับไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองมากนักเมื่อได้ยินเช่นนั้น ทว่าสีหน้าของสตรีคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยค่อยๆเปลี่ยนไป พวกนางทั้งหมดผ่านประสบการณ์เช่นนั้นมาก่อนและส่วนใหญ่ก็เป็นแม่คนกันหมดแล้ว มีหรือที่พวกนางจะไม่เข้าใจว่าสตรีที่กำลังคลอดก็เหมือนกับการเข้าสู่ประตูนรก และประตูที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เต็มไปด้วยคมดาบ หากฮูหยินสามตระกูลฉินไม่สามารถผ่านมันไปได้ก็จะเป็นจุดจบของสามชีวิต เมื่อนางฉินผู้เฒ่าเข้าใจเรื่องนี้แล้ว แข้งขาของนางก็อ่อนแรงทันทีนางกำลูกประคำที่อยู่ในมือแน่น ใบหน้าที่มีริ้วรอยยิ่งซึมเศร้าและดูแก่ชราลงไปอีก อนุทั้งสองสะอื้นไห้ขึ้นมาเบาๆนางฉินผู้เฒ่าได้ยินแล้วรู้สึกไม่เป็นมงคลจึงตวาดออกมาเสียงเข้ม ร้องไห้อะไรเล่าออกไป เสียงร้องไห้หยุดลงทันที ชินหลิวซีเอ่ย ท่านย่าท่านคิดว่าอย่างไร นางฉินผู้เฒ่าชำเลืองมองลูกสะใภ้คนเล็กบนเตียงก่อนจะเอ่ยอย่างเหนื่อยอ่อน ให้ท่านหมอเขียนใบสั่งยาแล้วต้มมาเถิด ชินหลิวซีพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเหลือบมองฉีหวง จากนั้นทั้งสองจึงเดินออกไปด้วยกัน เจ้าไปเอายาที่คลังเล็กของข้าแล้วต้มยามานะ ชินหลิวซีกระซิบบอกตัวยาที่ต้องใช้กับฉีหวงด้วยตัวเอง ฉีหวงไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอะไรแม้แต่น้อย รีบสาวเท้าไปอย่างรวดเร็ว ชินหลิวซีมองดูเงาร่างในห้องผ่านหน้าต่างพลางนวดปลายคิ้วและถอนหายใจ ก่อนจะหยิบกล่องยาแล้วไปที่ห้องข้างๆ นางเปิดกล่องยาหยิบกระดาษพู่กันและชาดสีแดงเข้มออกมา ตั้งสมาธิและรวบรวมลมปราณยกพู่กันขึ้นวาดยัน จังหวะตวัดพู่กันนิ่งและรวดเร็ว ปลายแหลมของพู่กันจรดลงบนกระดาษ พลังทะลุผ่านกระดาษราวกับมีแสงสีทองวาบขึ้น และหลังจากนั้นเส้นสายที่ไม่อ่านไม่ออกบนกระดาษก็ราวกับมีชีวิตขึ้นมาในทันที ตอนที่สีวาดยันคุ้มครองให้อาสะใภ้สามปลอดภัย ชินหลิวซีวาดยันออกมาทั้งหมดสามแผ่นและพับเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วจึงเก็บของก่อนจะกลับไปที่ห้องทำคลอด ฉีหวงออกไปแล้วและก็กลับมาแล้วในมือนางถือชามน้ำแกงร้อนๆมาด้วยเมื่อเห็นว่าเจ้านายของตนพยักหน้าให้จึงป้อนยาให้สะใภ้กู้ด้วยตนเอง สะใภ้หวังก้าวเข้าไปจะช่วยแต่สาวใช้ที่ชื่อฉีหวงผู้นี้ไม่รู้ว่าใช้เคล็ดลับอะไรจึงสามารถประคองสะใภ้กู้ขึ้นมาและป้อนยาให้อย่างง่ายดาย ส่วนชินหลิวซีก็นำยันวิเศษทั้งสองแยกผูกไว้ที่หัวเตียงหนึ่งแผ่น วางไว้ใต้หมอนอีกหนึ่งแผ่นส่วนอีกแผ่นนางเก็บไว้เผื่อใช้ในภายหลัง ทุกคนเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกแปลกใจ ซีเอ๋อ เจ้าทำอะไรนะ สะใภ้หวังขมวดคิ้วทันทียายนางหนูคนนี้ถึงได้ทำอะไรแปลกๆลึกลับเช่นนี้ ชินหลิวซีเอ่ยหน้านิ่ง อ้อยันคุ้มครองให้ปลอดภัยนะเจ้าค่ะ ทุกคน ทั้งที่ฟังดูแปลกๆแต่พวกนางก็ไม่กล้าเอ่ยอะไรออกไป ยาเร่งคลอดแสดงผลของมันอย่างรวดเร็ว สะใภ้กู้เริ่มร้องด้วยความเจ็บปวดอีกแล้ว แต่นางเพิ่งจะอ้าปากหมอตำแยก็ปลอบทันที ฮูหยินไม่ต้องกังวลมีคุณหนูใหญ่อยู่ด้วยพวกท่านแม่ลูกต้องปลอดภัยแน่ สะใภ้กู้นิ่งงันไปพักหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก็บไปใส่ใจ ถือเสียว่าเป็นคำปลอบก่อนจะหันไปมองสะใภ้หวังด้วยน้ำตากลอเบ้า พี่สะใภ้ขอผ้าให้ข้ากัดหน่อยเจ้าค่ะ สะใภ้หวังพับผ้าเช็ดหน้าผืนที่ยังสะอาดแล้ววางในปากให้นาง เมื่อนางฉินผู้เฒ่าเห็นว่าฉินหลิวซียังอยู่ในห้องจึงเอ่ยขึ้น เจ้าเป็นหญิงสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือน อย่าอยู่ที่นี่เลยออกไปรอข้างนอกเถิดให้สะใภ้หวังกับเหมยเหนียงคอยช่วยอยู่ที่นี่ก็พอ ได้ ฉินหลิวซีผลักประตูออกไปอย่างว่าง่าย แต่กลับเป็นฉีหวงที่ส่งถ้วยชาให้นางพลางเอ่ยติดตลอกว่า คุณหนูท่านจะนั่งเฉยอยู่อย่างนี้จริงๆหรือเจ้าคะ คนที่กำลังเจ็บปวดทุกทนอยู่ข้างในคืออาสะใภ้สามของนางนะ ชินหลิวซีจิบชาก่อนจะชำเลืองมองพลางเอ่ย ข้าเป็นหญิงสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือน เป็นกุลสตรีสูงศักดิ์จะให้ไปดูผู้หญิงคลอดลูกอยู่ได้เช่นไร ตระกูลฉินน่ะต่อให้จะล้มแล้วแต่ตระกูลฉินก็เคยเป็นตระกูลขุนนางขั้นสาม ส่วนนางน่ะก็เป็นถึงคุณหนูตระกูลขุนนาง ชีหวงเกือบจะหัวเราะออกมาแล้วเอ่ยว่า ท่านเอ่ยอย่างนั้นออกมาได้ไม่รู้สึกเขินบ้างหรือ เดือนที่แล้วตอนที่ท่านผ่านหมู่บ้านดอกท้อ ท่านยังช่วยเด็กสาวตระกูลเติ้งที่คลอดยากผู้นั้น ทำคลอดเด็กอ้วนจ้ำม่ำคนหนึ่งออกมาอยู่เลยนะเจ้าค่ะ สีหน้าฉินหลิวซีไม่เปลี่ยน กินขนมดอกท้อของคนอื่นแล้วก็ถือว่ามีกันมาดีต่อกัน ข้าย่อมต้องใช้คืนอยู่แล้ว ชีหวงยิ้มก่อนจะพยายามเก็บสีหน้าอาการ เอ่ยถาม คุณหนูตระกูลฉินเผชิญเคราะห์อย่างกระทันหันเช่นนี้ ท่านไม่เคยทำนายได้เลยหรือเจ้าคะ ฉินหลิวซีนิ่งเงียบไปเล็กน้อยจะบอกฉีหวงได้หรือว่านางทำนายได้ตั้งแต่ตอนที่นางยังเป็นเด็กแล้ว นางคิดอยู่นานกว่าจะเอ่ย คนเรามีความตกต่ำสามประการความรุ่งเรืองหกประการตระกูลตระกูลหนึ่งก็เช่นกันตระกูลฉินอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้พวกเขาประสบเคราะห์กรรมก็เป็นผลมาจากการวางแผนของคนพาลต่ำช้าจนทำให้ดวงชะตาตกต่ำร้ายแรง คนพาลสมหวังหลีกเลี่ยงคมดาบล้มแล้วค่อยลุกขุนเขาเขียวขจียังอยู่ไซวันหน้าก็ยังมีวันที่เมฆหมอกจะสลายและมองเห็นขุนเขานั้นได้อีกครั้ง ฉีหวงเอ่ย คุณหนูกล่าวถูกต้องแล้วตราบใดที่ท่านยังอยู่ตระกูลฉินไม่มีวันล่มสลายจริงๆได้หรอกเจ้าค่ะ ฉินหลิวซียิ้มแต่ไม่เอ่ยอะไรนางยกถ้วยชาขึ้นมาจิบเงียบๆ ล้วนเป็นเรื่องของเวรกรรมทั้งนั้น แต่ว่าคนตระกูลฉินจำนวนมากเช่นนี้ ตอนนี้มีทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่และคนอ่อนแออยู่ที่นี่จึงค่อนข้างยุ่งวุ่นวายคนที่ถูกเนรเทศมาด้วยยังมีพวกเด็กผู้ชายและชายแก่ที่ไร้อาวุธติดตามมาด้วยอีกจำนวนหนึ่ง ไม่ว่าตรงไหนก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น วันสบายๆของคุณหนูคงจะไม่มีอีกแล้วนะเจ้าคะ จู่ๆฉีหวงก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงราวกับกำลังยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น ฉินหลิวซี ชานี่ขมจังจิบไม่ลงแล้ว ทันใดนั้นนางก็ลุกขึ้นยืนข้างหน้าต่างมองดูสายฝนที่โปรยปราย นอกประตูเมือง องครักษ์ที่สวมเสื้อกันฝนและหมวกไม้ไผ่กลุ่มหนึ่งขี่ม้าเข้าไปในเมืองหลี และเคาะประตูโรงเตี๊ยมเพื่อหาที่หลบฝน ภายในห้องบุรุษสูงศักดิ์ผู้หนึ่งคลี่เปิดม้วนภาพออก ด้านในเป็นภาพใบหน้าหล่อเหลาอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ผมดำยาวถูกมัดเป็นมวยและปักไว้ด้วยปิ่นไม้ไผ่เพียงเท่านั้น สีหน้าของเขาดูเฉยเมยมุมปากโค้งลงเล็กน้อยท่าทางราวกับเบื่อโลกและดูแคลนทุกสิ่งบนโลกใบนี้ เขายืนอยู่หน้าอารามเต๋าแห่งหนึ่ง บุคลิกราวกับวิญญูชนที่ไร้ซึ่งกิเลสตัณหา ดูเหมือนว่าต่อหน้าเขาแล้วคนอื่นๆต่างก็ก็เป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเท่านั้น ซ่อมแซมหน่อยพรุ่งนี้ฟ้าใสแล้วเราจะไปอารามชิงผิงกัน ฉีเชียนอเก็บม้วนภาพเข้าไปในกระบอกทองแดง เขาได้ยินมาว่าเมืองหลีมีนักพรตที่มีวิชาแพทย์ยอดเยี่ยม วิชาจับชีพจรไท่สู้ของท่านนักพรตนั้นยิ่งล้ำเลิศ เพียงตรวจชีพจรก็สามารถรู้ดีชั่วคราวเคราะห์หรือยามโชคของคนผู้นั้นได้อย่างทะลุปรุโปร่ง กระทั่งสามารถทำนายดวงชะตาของทายาทรุ่นหลังได้ ช่างลึกลับนัก ส่วนเขาก็มาเพื่อขอให้ท่านไปรักษาท่านย่าให้